สวัสดีครับ สวัสดี ผมเฮียมดโคตรเฟี้ยวครับผมวันนี้ผมพามาอีกแล้วนะครับ พามาดูนะครับของของของอะไร เรียกว่าของก๊อป ก๊อปยันเพจนะครับ อีโซขยี้ข่าว ประกาศข่าว ประกาศข่าวว่า จีช๊อคประเทศไทยกำลังจะเจ๊ง กำลังจะจากประเทศไทยไปเหลือเพียงแค่สาขาเดียวนะครับ อ่า นาฬิกาที่เหลืออยู่ก็คงจะเอามาลดล้างสต็อกจนแบบว่าราคามัน สุดๆจริงๆ จากราคา ห้าพัน เหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบ อย่างที่เขาว่านะครับ ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดขนาดนี้ ลดเอาจริงนะครับ ลดแบบ กล่าวไม่เหลือต้นทุนกันเลยทีเดียว ขาดทุนแล้วขาดทุนอีกนะครับ นะ นี่คือเนื้อหา ใครอยากอ่านก็อ่านนะครับ ผมสรุปให้แล้วก็คือ สรุปใจความก็คือ เขาบอกว่า อ่า casio ประเทศไทยกำลังจะจากเราไปนะครับ จะกลับญี่ปุ่นว่างั้น นะ เนื้อหาใจความมีประมาณนั้น นะ อีโซขยี้ข่าวว่าไว้อย่างนั้นนะครับ ดูนาฬิการุ่นนี้นะครับ นาฬิการุ่นนี้จะเป็น จี เอส ที บี หนึ่งร้อย ตัวนี้ราคานะครับ ราคาเดี๋ยวผมพาไปดู เขาบอกว่าราคาอยู่ที่ ห้าพัน นะครับ จี เอส ที แล้วเขาก็พิมพ์ผิดด้วยนะครับ G-Shock จี เอส ที นะครับ ไม่ใช่ จี ที เอส นะครับ นะ ไม่ใช่ จี ที เอส นะ ดูกันดีๆนะ อ่า นาฬิกาสีทองเรือเรือเนี้ยสองราคาอยู่มีอยู่ประมาณ สองพัน เรือนนะครับ เขาจะขายอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ เดี๋ยวผมพาไปดูราคาจริงๆนะครับ จี เอส ที บี หนึ่งร้อย นะครับ ตัวนี้ จี เอส ที บี หนึ่งร้อย ราคาอยู่ที่ เก้าพันสามร้อยห้าสิบ ผมหาตัวสีทองไม่เจอนะครับ ดูตัวสีเงินไปก่อนละกัน ราคาก็คงไม่ได้ห่างไกลกันมาก นี่คือของแท้นะครับ จากสยามวัดนะครับ แน่ลิงก์ สยามวัดนะครับ หรือลิงก์คาสิโอหรือช็อคเบสหรือราคาอื่นจากเซ็นทรัลนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นดูกันให้ดีๆก่อนตัดสินใจนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นของถูกปั๊บจาก ห้าพัน เหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบ รีบเลยครับ รีบเลย รีบกดสั่งซื้อ ดู ดูคอมเมนต์ ดูคอมเมนต์แบบ หน้าม้าเพียบอย่างเงี้ยนะ ได้รับของแล้วสวย สวยเกินกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะ ไอ้ยาหน้าม้าคนที่หนึ่ง หน้าม้าคนที่สองทนทานเหลือเชื่อจริงๆ มัน คอมเมนต์แล้วแหม่งๆนะ คอมเมนต์แหม่งๆ รีวิวแหม่งๆนะครับ ใส่แล้วดูดูสุภาพ ใครเจอก็ชม ชม ชมว่าไงครับ ชม ชมว่า อ่า ชมว่าไง คุณผู้ชมว่าเขาจะชมกันว่าไงครับ นะ อ่า ข้อมือใหญ่เหมาะสปอร์ตแบบนี้แหละครับ อืม ได้รับของแล้วส่งของเร็วมากครับ มันเป็นรีวิว บอกเลยว่ารีวิวทั้งหมดเป็นรีวิวหลอกนะครับ จากทีมงานเขาล้วนๆเลยนะ เพราะนาฬิการุ่นนี้ไม่มีทางขายที่ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ เพราะราคาเต็มก็อยู่ที่เกือบหมื่นนะครับ เก้าพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ นะ อย่าไปโดนหลอกเอาง่ายๆนะครับ เห็นแค่เจ็ดร้อยเก้าสิบปั๊บกดสั่งซื้อเลย เดี๋ยวก็โดนครับ เพราะฉะนั้น ปลอมตั้งแต่เพจแล้วครับ อีโซขยี้ข่าว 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 เขาไม่ได้ทำ มารีวิวสินค้านะครับ เขาทำข่าว เพราะฉะนั้น นะ นี่ เพจมีผู้ติดตาม หรือไม่ผู้ติดตามทั้งหมด สี่สิบหก คนนะครับ ผู้ติดตาม สี่สิบหก คน กดไลค์ไป ห้าสิบสอง คน เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะกดสั่งซื้ออะไรนะครับ นี่เห็นไหมอีโซขยี้ข่าว สร้างกระแสเฉด้านมืด มันมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับรีวิวสินค้าเลย เพราะฉะนั้น ดูเพจก่อนตัดสินใจนะครับ ก่อนที่จะเสียค่าโง่ไปฟรีๆเจ็ดร้อยเก้าสิบ ลองคิดดูว่าทุกคนเห็นในเนี้ย แล้วก็ผมจะเตือนอีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้ในเฟซ ยิงแอดได้ทุกอย่างครับ ของผิดกฎหมาย การพนัน อะไรต่างๆหลอกลวงสแกม มิจฉาชีพ ตอนนี้กองอยู่ใน Facebook นะครับ เพราะฉะนั้น ดูกันดีๆ ก่อนตัดสินใจนะครับ เพจมีแค่นี้เอง นะ มันไม่มีอะไรเลยนะ คิดว่าจะเชื่อได้แค่นี้แหละครับ นะ ใครซื้อก็ซื้อ นะ ใครอยากโง่ ก็จัดไป นะ ใครอยากเสียเงินฟรีๆเจ็ดร้อยเก้าสิบโดยที่อาจจะไม่ได้อะไรมาเลย หรืออาจจะได้นาฬิกากองแก๊งมาเรือนละเรือนละห้าสิบบาทก็แล้วแต่ท่านครับผม ส่วนผมวันนี้เฮียโมดโคตรเฟี้ยวก็ฝากกันไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ